เช็คเช็คเช็คฮึบฮึบฮึบ
กราบสวัสดีครับวันนี้มากินต้มไก่ที่กระท่อมอาจารย์ตามครับปีใหม่ปีนี้พี่น้องก็อย่าลืมมากินต้มไก่ที่บ้านเราเด้อมันแซ่บมากเลยวันนี้พี่โกเมนก็จะมาหุงข้าวแบบโบราณอีกแล้วครับขั้นตอนก็ไม่ยากไม่ง่ายครับต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เทข้าวลงไปครับเสร็จแล้วเราก็จะรอข้าวให้นิ่มแล้วเราค่อยรินน้ำครับส่วนอาจารย์ตามก็กำลังถอนขนไก่อยู่ครับกำลังละเมียดละไมกับการถอนขนไก่อยู่ครับนี่ครับเมื่อข้าวเริ่มนิ่มแล้วพี่โกเมนก็มารินน้ำออกนี่แหละครับหลังจากที่เรารินน้ำหมดแล้วเราก็จะมาจัดเรียงข้าวให้อยู่สวยงามครับแล้วเราจะเอาใบตองมาโปะไว้ครับแล้วปรับไฟให้อ่อนครับแล้วก็ไปตั้งเตาครับแล้วก็รอให้ข้าวสุกครับที่กระท่อมไม่มีไม้ขัดหม้อก็เอาครกนี่แหละครับทับไว้ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีข้าวก็สุกครับแล้วจะมีกลิ่นหอมของใบตองด้วยครับเมื่อเราหุงข้าวสุกแล้วเราก็จะมาคั่วเครื่องแกงนี่แหละครับใบกระเพราข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกหอมแดงกระเทียมคั่วทุกอย่างให้หอมๆแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปคั่วด้วยสักพักครับพอได้กลิ่นหอมเราก็เทน้ำลงไปเลยครับสูตรนี้พี่น้องลองเอาไปทำตามดูครับโหเมนูนี้นี่แซ่บถึงใจและกลิ่นหอมเครื่องเทศเยอะมากครับพอน้ำเริ่มเดือดเราก็มาใส่พริกที่เราตำนั่นแหละครับและตามด้วยใบมะขามเยอะๆเลยครับต้มไก่บ้านเราที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าสับหรือว่าน้ำปลาร้าก็ได้ครับใส่อะไรก็ได้ครับ
ให้รัง เต็มโลกสวยงาม ลงมือทำ
ลงมือทำคือคำตอบ
คือคำตอบ บอกหัวใจ ในทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยามลงมือทำ คือคำตอบลงมือทำ คือคำตอบ ของทุกหัวใจ
ทำ
คือคำตอบ
ตอบ ลงมือทำ คือคำตอบ
บรรยากาศโดยรวมที่กระท่อมเกษตรพอเพียงของอาจารย์ตามก็มีพริกชะอมแล้วก็มีมะละกอมีถั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเพรามีทุกอย่างครับมาที่นี่นี่ทำกับข้าวกินได้เลยครับมาครับต้มไก่สุกแล้วครับสูตรนี้นี่แซ่บนัวแน่นอนครับข้าวหมดหม้อหรือว่าหมดโรงสีเลยครับนี่ใส่ใบกระเพราลงไปทีหลังครับแล้วก็โคเลโคเลเป็นอันว่าเสร็จครับมาครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับโจเดอร์เนาะแม่แซมไซโจจาโดยหนึ่งโด ก่อนกินข้าวพี่โกเมนก็บอกว่าอย่าลืมจวดด้วยนะพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าพี่น้องกลับบ้านแล้วมาร่วมวงกันจวดทำกับข้าวกับปลาล้อมวงกันแบบนี้ครับมีความสุขถือว่าเป็นการชาร์จแบตแล้วก็กลับไปทำงานสู้กับงานต่อปีหน้าสงกรานต์ค่อยมาเจอกันใหม่ครับส่วนคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวไปกินต้มไก่สูตรพี่โกเมนกับอาจารย์ตูมตามเติมเต็มก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
กิน